สวัสดีครับ ผมเพชรเทรนเนอร์จากบอนกาแฟนะครับ วันนี้เพชรก็จะมาแนะนำสินค้าที่มีชื่อแบรนด์ว่า Lasanmacro นะครับ นอกจากจะผลิตเครื่องทำกาแฟแล้วก็ยังมีเครื่องบดเมล็ดกาแฟอีกด้วย วันนี้เพชรก็จะมาแนะนำทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Lasanmacro เก้าสิบสอง Timer และ Lasanmacro เก้าสิบสอง Instant ต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องบดเมล็ดกาแฟรุ่นนี้นะครับ ไม่แพ้แบรนด์อื่นๆแน่นอนนะครับผม เรามาเริ่มข้อมูลตัวเครื่องของ Lasanmacro เก้าสิบสอง ที หรือว่า Lasanmacro เก้าสิบสอง Timer กันนะครับผม เครื่องรุ่นนี้นะครับผมจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุดแปด กิโลกรัมนะครับผม โถบรรจุเมล็ดกาแฟอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม มีจานบดเมล็ดกาแฟนะครับผมอยู่ที่ หกสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับการบดเมล็ดกาแฟความเร็วต่อรอบของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ และยังสามารถบดเมล็ดกาแฟนะครับได้อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เครื่องบดของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบดแบบแมนนวลนะครับผมก็จะต้องปัดผงกาแฟลงด้ามนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเครื่องบดเมล็ดกาแฟที่มีชื่อแบรนด์ว่า Lasanmacro รุ่น เก้าสิบสอง Instant ตัวนี้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องของเขานะครับก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุดแปด กิโลกรัมนะครับ มีโถบรรจุเมล็ดกาแฟอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม มีจานบดเมล็ดกาแฟอยู่ที่ หกสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ยังมีความเร็วต่อรอบในการบดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที สามารถบดกาแฟได้อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลกรัมต่อชั่วโมง นอกจากนี้ก็ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมสามารถกดตั้งค่านะครับผมให้ผงกาแฟออกมาตามที่เราตั้งไว้ได้ด้วยนะครับ เครื่องบดสองรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นจานบดแบบแบนนะครับผมซึ่งจะสามารถบดเมล็ดกาแฟได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมาสาธิตไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าวิธีการใช้งานจะเป็นอย่างไรตามไปดูด้วยกันเลยครับ เอาละครับ เราก็มาดูการใช้งานนะครับผมในตัวเครื่องของตัว Lasanmacro เก้าสิบสอง Timer ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราจะต้องมีทำการเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับผมซึ่งจะเป็น Timer นะครับผมจะเหมือนการไขลานอย่างหนึ่งนะครับผมเขาจะปิดด้วยตัวเองนะครับ จากนั้นแล้วเราก็ปัดผงกาแฟให้ลงด้ามชงแบบนี้นะครับ อันนี้เพชรก็ทำการโดสผงกาแฟลงตัวด้ามชงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมเพชรก็จะสาธิตการใช้งานของเครื่อง Lasanmacro เก้าสิบสอง Instant กันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็แค่ทำการตั้งค่าตัวปุ่มเมนูตรงนี้ก่อนนะครับ วิธีการตั้งค่าเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ แค่เปิดและปิดใหม่นะครับผม กดไปที่ปุ่มเมนูที่เราจะตั้งค่าตัวนั้นนะครับ จากนั้นก็เพิ่มรสได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดไปที่เมนูนั้น จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำตัวด้ามชงนะครับ ชนเข้ากับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับผม เขาก็จะบดเมล็ดกาแฟออกมานะครับอ่า ผงกาแฟก็จะลงมาในด้ามชงที่เราตั้งค่าไว้นะครับผม ซึ่งสองเครื่องนี้นะครับผมก็เหมาะสำหรับร้านกาแฟที่มีขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ถ้าหากมีข้อสงสัยนะครับผมอยากจะเข้ามาทดลองการใช้เครื่องนะครับ ก็เข้ามาที่บอนกาแฟโชว์รูมทั้ง ยี่สิบสาม สาขาของเราได้เลย นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารนะครับ ก็เข้ามาดูในเพจ Facebook ของบอนกาแฟ ไลน์ แอด Official ได้นะครับ สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ทั้งหมด สี่ ช่องทางนะครับผมด้านล่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากอยากให้เพชรทำคลิปไหนนะครับผมวิธีการใช้เครื่องยังไงนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เพชรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ